ครับทดสอบความคมของมีดเล่มนี้นะครับโดยช่างนิรันดร์นะครับ ตัดตอไม้ไผ่ดูนะครับ เล่มนี้ใบยาวที่สิบห้านิ้วนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ลองตัดกระดาษดูนะครับ ครับมีดเล่มนี้นะครับตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับผม ชุบแข็งนะครับด้วยบ่อเกลือนะครับขอบคุณครับ